สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ มี Luckybear นะวันนี้เราอยู่ใน Milk ascension นะครับ วันนี้มาแจกทั้งหมด 9 โค้ดนะครับ ปิ้ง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 นะครับ วิธีใส่โค้ดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเล่น เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใส่โค้ดให้กดตรงขวากลางนะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า setting เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรง CD key นะครับ โอ้โห อันนี้ดักแก่มากเลยนะ ดักแก่โคตรๆเลยครับ CD key คือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่เล่นสมาตั้งแต่สมัยไดเดียโบ หรือว่าจะเป็นในส่วนมิวสมัยก่อนมิว PC นะ มันจะมีเลยใส่เป็น CD key นะครับ ถึงจะแบบสมัคร ID ได้ อันนี้แบบยุคโบราณเลยนะ ถ้าเด็ก 90 น่าจะรู้จัก ก็คืออันนี้เขาดักแก่แหละอะประมาณนี้นะครับ โค้ชจะได้ปีกได้ฉายาด้วยครับ ยังไงก็อย่าลืมใส่ได้ของเอามาเล่นเริ่มนะครับต่อไปเป็นในส่วนการเริ่มเล่นของเกมนะครับ เพื่อนๆกดซ้ายบนเลยเห็นไหมมันจะมีให้ตี worm ตีสัตว์ประหลาดเงี้ย เพื่อนๆก็กดตาม quest มันก็ไปตีของมันเอง เกมนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลยเว้ย เนี่ยพอตี quest ครบเสร็จมันก็จะขึ้นมาที่ใหม่ แค่นั้นเองครับ ต่อไปในส่วนการอัพ status เดี๋ยวนะ มันทำไมมันลุมหมีวะ เดี๋ยว ลุมเหรอ สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ 10 บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ 12 บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ 90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับแต่เราเสร็จ quest เสร็จแล้วก็กดซ้ายบนเลยครับ เห็นป่ะมันก็จะขึ้น quest ใหม่แล้วก็เดินไปตี quest ต่อเลยครับ เกมนี้เล่นง่ายไม่มีอะไรเลยครับ ต่อไปเป็นในส่วน status แล้วเพื่อนๆเห็นคำว่า ขวาล่างเห็นคำว่า arrow ไหมครับ arrow case เนี่ยกดมาตรงนี้เห็นไหมครับ เกมนี้ไม่มีอะไรเลยกดคำว่า recommending เห็นไหมครับ มันจะอัพให้อยู่แล้ว อันนี้ถ้าเกิดสมมติใครจะเล่นธนูก็เล่นเป็นธนูสายบูครับ Strength AGI แค่จบแล้ว แล้วก็ที่เหลืออัพให้ใส่ชุดได้ แล้วก็ไปอัพกับ Strength AGI ให้มัน balance กันแค่นี้ครับจบแล้ว เกมเล่นง่ายนะ อันนี้ก็เป็นแบบ เทคนิคนอกจากแจกโค้ดแล้วก็แนะนำไกด์การเล่นเบื้องต้นด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหมิวก็อย่างที่บอกคือ ให้กด quest ตรงซ้ายบนเห็นไหมครับเห็นไหมผ่านแล้วผ่านแล้วก็ไปต่อแค่นั้นเองครับ จะกลายเป็นเกมไม่นี่ไปแล้วนะ <laughs> จะกลายเป็นเกม idle เกม idle ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ อย่างนั้นก็อย่าลืมใส่ฉายาแล้วก็ใส่ปีกด้วยนะครับ แล้วก็เอาของตรงนี้นะครับ ตรงจดหมายเมลตรงนี้ แล้วเจอกันนะครับ